สวัสดีครับผมมีนนะครับในช่อง MINI Vocal Story นะครับก็อยู่กับในคลิปเกี่ยวกับเซลล์ขายรถกันอีกเช่นเคยนะก็พื้นหลังมันเป็นยังไงก็ทรงผมผมเป็นยังไงก็ช่างมันเนาะเราดีว่าจัดห้องใหม่นะครับแล้วก็มาวางคอมตรงนี้แล้วก็ตั้งกล้องตรงนี้เนาะไม่งั้นมันตั้งอะไรไม่ได้นะครับก็อาจจะแปลกๆหน่อยขออภัยนะครับส่วนทรงผมกับหนวดก็ไม่ได้โกนผมไม่ได้ตัดแค่นั้นเอง <laughs> โอเคเข้าเรื่องดีกว่าเนาะหลายคนสงสัยนะครับผมก็มีคนถามผมเข้ามานะครับว่าอ่าออกบูธนะครับออกบูธคืออะไรออกตลาดคืออะไรตลาดร้อนตลาดเย็นแล้วมันจำเป็นไหมมันสำคัญยังไงนะครับผมก็จะบอกว่าการออกตลาดมันก็เหมือนกับการที่คุณไปเอาสินค้าคุณไปโชว์นะครับให้คนเห็นว่าอ๋อเรามาขายไอ้นี่นะเราขายยี่ห้อนี้นะมันก็เหมือนว่าบางทีผมก็เคยเจอคำถามนะครับว่าเอ้ยไอ้รถยี่ห้อเนี้ยที่จังหวัดเขามีด้วยเหรอใช่ไหมอย่างเฮ้ยเดี๋ยวนะน้องรถยี่ห้อนี้ที่จังหวัดพี่มีด้วยเหรอ เคยเจอคำถามอย่างเงี้ยก็คืองงนะเอาเขาก็ไม่รู้บางคนก็ไม่รู้เลยนะครับว่ารถเรามีแบบมีโชว์รูมมาเปิดที่นี่ด้วยใช่ไหมการมาออกบูธก็เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวนะครับว่าจังหวัดนี้ก็มีนะพื้นที่นี้ก็มียี่ห้อนี้นะอะไรอย่างนี้นะแล้วก็การออกบูธนะครับผมจะแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆแล้วกันเนาะเป็นสองอย่างนะครับซึ่งผมจะแบ่งเป็นตามอุณหภูมิแล้วกันเนาะอาจจะแปลกๆนะผมแต่งเป็นตามอุณหภูมินะครับก็อย่างแรกเป็นตลาดร้อนแล้วกันนะครับ <laughs> ตลาดร้อนก็คือตลาดที่ออกตามตลาดนัดนะครับเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ในอาคารอะไรอย่างเงี้ยครับที่ว่ามันไปติดแอร์หรืออะไรเนาะมันเป็นแบบพื้นที่โล่งๆหรือเป็นลานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับที่คือตลาดคนเดินนะครับเป็นถนนคนเดินก็ได้นะแต่มันก็คือตลาดอ่ะมันไม่ได้อยู่ในตัวอาคารอ่ะนั่นแหละครับแล้วมันร้อนอ่ะ <laughs> นั่นแหละก็เลยเรียกตลาดร้อนนะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับประเภทหนึ่งก็คือตลาดเย็นนั่นเองนะตลาดเย็นก็คือก็คืออยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับอยู่ในตัวอาคารนั่นเองซึ่งแต่ละตลาดอ่ะก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับผมก็ตอบคำถามนี้ก่อนเนาะว่าทำไมต้องออกตลาดว่าออกตลาดแล้วได้อะไรเห็นไหมครับก็อย่างที่ผมเล่าไปตอนแรกก็คือเนี่ยมันได้ประชาสัมพันธ์ใช่ไหมแล้วก็ให้คนได้เห็น
ทำไมต้องออกตลาด
product เนาะที่เรามาโชว์นะครับมันก็เหมือนการลงโฆษณาอย่างหนึ่งแต่เราออกพื้นที่นั่นเองครับมันก็เราก็ไปแจกใบปลิวด้วยก็ได้ใช่ไหมเป็นกิจกรรมแจกของรางวัลให้ลูกค้ามาสแกนมาที่บูธของเราก็ได้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วตลาดร้อนเป็นยังไงบ้างตลาดร้อนข้อดีของตลาดร้อนนะครับคือการที่ไปในพื้นที่ที่มันเป็นแบบอ่าชุมชนแถวนั้นใช่ไหมเผื่อคนแถวนั้นนะครับผมเขาอาจจะไม่ได้สะดวกไปที่อื่นไกลๆปกติเขาก็อาจจะไปตลาดแถวนั้นทุกวันอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราไปพื้นที่นั่นนะครับมันก็มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหมมันก็หลากหลายผู้คนนะครับผมบางคนก็เราอย่างเราอาจจะไปขายกระบะใช่ไหมไปตอบโจทย์พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขนของหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะเห็นผลได้ดีกว่าเนาะแล้วก็เข้าถึงคนที่ตามชุมชนนั้นน่ะได้มากกว่านะครับนั่นเองเพราะว่าคนก็ก็คงเป็นคนในพื้นที่แหละที่มาเดินตลาดแถวนั้นใช่ไหมล่ะอ่ะแล้วตลาดเย็นล่ะครับตลาดเย็นก็คืออ่ะบูธเย็นแล้วกันบูธเย็นก็คืออยู่ในห้างใช่ไหมก็จะเจอคนอีกหลากหลายประเภทเลยอาจจะมาจากต่างจังหวัดด้วยหรือว่ามาจากอ่าต่างพื้นที่อะไรเงี้ยแต่ว่ามาเดินห้างใช่ไหมครับก็อาจจะมีแผนว่าเอออยากจะออกรถพอดีแล้วมาเห็นบูธของเราเนี่ยครับตั้งอยู่ตรงเนี้ยแล้วเผอิญสนใจใช่ไหมครับก็เดินมาที่บูธใช่ไหมก็มาขอรายละเอียดขออะไรต่างๆเงี้ยทิ้ง เบอร์ติดต่อไว้อะไรก็ตามอาจจะโทรติดต่อไปนัดใหม่ทีหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับอ่ะการออกบูธมีประโยชน์ยังไงเนาะแล้วทำไมต้องออกเนาะก็อย่างที่ได้เล่าไปนะครับมันก็มีประโยชน์นะครับซึ่งมันทำให้เราเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นนะครับถึงแม้ตอนนี้ครับจะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดแล้วตอนนี้มันก็คือเริ่มเปิดเปิดแล้วใช่ไหมก็สามารถเดินตลาดได้เดินห้างได้อะไรค่อนข้างสะดวกขึ้นแล้วใช่ไหมครับก็มันก็เป็นเหมือนการทำโฆษณาครับผมบางทีการทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวมันก็อาจจะโอเคมันยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่เพราะว่าคนยุคนี้ก็ยังต้องเป็นออฟไลน์อยู่ใช่ไหมก็ยังต้องเดินต้องกินต้องใช้ใช่ไหมครับก็ยังต้องไปเที่ยวอยู่ใช่ไหมการที่ไปออกออฟไลน์บ้างก็มีประโยชน์นะครับผมลูกค้าบางทีเห็นของจริงก็อาจจะตัดสินใจได้เลย บางทีเห็นอุ๊ยก็คือบางทีลูกค้าอาจจะเห็นแต่ในรูปแล้วอาจจะไม่พอใจใช่ไหมครับก็เห็นของจริงแล้วก็เออเฮ้ยมันสวยดีเนาะแล้วก็พอมาคุยแล้วรายละเอียดนี้เอ้ยโอเคเลยก็อาจจะจองไว้ก็ได้นั่นเองนะครับก็สรุปเลยนะมันก็เป็นวิธีการประชาสัมพันธ์แล้วก็หาลูกค้าอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าการออกเนี่ยมันก็ถามว่าแล้วแต่เนาะว่าบางห้างอ่ะบางห้างอาจจะแพงตลาดก็อาจจะถูกหน่อยแต่ว่าได้ลูกค้ากลับมาซื้อของของเราก็ถือว่าโอเคแล้วคุณได้ปล่อยรถถูกป่ะก็คุ้มแล้วนะครับโอเคครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ได้ลูกค้ากลับมาซื้อของของเราก็ถือว่าโอเค
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับก็ถ้าคลิปมันนานไปก็ขออภัยด้วยนะพอดีพยายามจะทำให้เร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็พยายามจะเอาข้อมูลข้อเนื้อหาต่างๆที่เกี่ยวกับเซลล์ขายรถเนี่ยมาเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับถ้าคลิปผมมีประโยชน์หรือชอบยังไงก็เออนั่นแหละไลค์แชร์ด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วเด้อ